สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ ยี่ห้อ Kawa รุ่น D8 นะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว D8 ตัวนี้นะครับ ก็คือแบตอึดมาก สามารถคุยต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 32 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำนะครับ IPX7 สามารถจมน้ำได้ลึก 1 เมตรนะครับ เป็นเวลา ครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าใช้ไปแล้วฝนตกเปียกเนี่ยหูฟังจะพังนะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้ มีมาตรฐานกันน้ำนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือเวอร์ชัน 5.0 เป็นบลูทูธที่ประหยัดพลังงานกว่าเดิมนะครับ เชื่อมต่อได้เสถียรแล้วก็เชื่อมต่อได้ไกลกว่ารุ่น 4.2 ของเดิมนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นอกจากจะออกแบบมาเพื่อที่ใช้สำหรับคุยแล้วนะครับ ยังออกแบบมาเพื่อใช้ฟังเพลงได้อีกด้วย โดยหูฟังรุ่นนี้จะเสียงดีกว่าเจ้าตัว D9 นะครับ เวลาฟังเนี่ยก็จะมีเสียงเบสออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหูฟังตัวนี้คุยก็ดีนะครับ ฟังเพลงก็เพราะเรียกได้ว่าครบเครื่อง มาดูอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีกระเป๋าที่ใช้สำหรับเก็บหูฟังแถมมาให้นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับสายชาร์จเป็นสายชาร์จไมโคร USB ทั่วไปนะครับ ของมือถือ Android นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็จะมีที่เกี่ยวหูมาให้นะครับ โดยที่เกี่ยวหูเนี่ยจะเป็นที่เกี่ยวหูแบบหนานะครับ แล้วก็แบบนุ่ม ก็คือใช้ไปแล้วไม่ต้องกลัวหักนะครับ เพราะว่ามันทำจากยางแบบนุ่มๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเจ็บหูด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางนุ่มๆตรงนี้นะครับ เวลาใส่ก็ใส่ลงไปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็สลับข้างนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวา อันนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ ถ้าข้างขวาก็สลับอีกทางหนึ่งนี่นะครับ โอเค อันนี้คือเกี่ยวตรงใบหู แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีจุก เสริมแถมให้นะครับ เผื่อทำหาย แล้วก็ยังมีหูฟังเสริมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากฟังเพลงแบบ2หูนะครับ ก็สามารถใช้หูฟังเสริมได้เลย นี่นะครับ ก็เสียบไปตรง พอร์ตชาร์จตรงนี้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ก็เป็นหูซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นหูขวา ก็สามารถฟังเพลงได้แบบ2หูเลย เรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบมากๆนะครับ มาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อันดับแรกเนี่ยกดปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ ค้างไว้ประมาณสัก 2-3 วินะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบสีขาวกับสีส้มขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธนะครับ หาชื่อ D8 ได้เลย นี่นะครับ เชื่อมต่อ เสร็จแล้วครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อแค่ครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเพียงแค่เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดที่หูฟังเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องเข้ามากดเชื่อมต่ออีกแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงให้ฟังดูครับ อันนี้นะครับก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ นี่ครับลดเสียง เสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าต้องการจะหยุดเพลงนะครับ ก็กดปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับ ก็จะหยุดเพลง กดอีกทีนะครับ ก็จะเล่นเพลง ถ้าต้องการจะเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ ก็กดปุ่มเพิ่มเสียงค้างนะครับ นี่นะครับ พอดีอันนี้ผมมีแค่เพลงเดียวนะครับ มันก็เลยเริ่มเพลงใหม่ นี่นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะครับ ก็ control ทุกอย่างผ่านทางเจ้าตัวหูฟังได้เลย